ทุกคนรู้หรือเปล่าครับว่ายังมีแผ่นดินบนโลกของเราที่ยังไม่มีใครเป็นเจ้าของ และคุณยังสามารถอ้างสิทธิ์ครอบครองมันได้ตามทฤษฎี มันใหญ่กว่าลอนดอนทั้งเมือง และทั้งสองประเทศที่ล้อมมันไม่แตะมันเลย เพราะถ้าพวกเขาทำ พวกเขาต้องสละรางวัลอันมีค่ากว่าที่ซ่อนอยู่ใกล้ๆ และนี่คือหนึ่งในดินแดนสุดท้ายที่ยังไม่มีใครปกครอง ไม่มีรัฐบาล ไม่มีภาษี ไม่มีใครสั่งการ หลายๆ คนพยายามมาปักธงและเรียกตัวเองว่ากษัตริย์ แต่ไม่มีใครเลยที่สามารถรอดพ้นความโหดร้ายของมันไปได้ เพราะอุณหภูมิที่นี่มันสูงกว่า 45 องศาเซลเซียส ไม่มีแม่น้ำ ไม่มีเมือง มันมีแต่ทะเลทรายสุดลูกหูลูกตา นักผจญภัยหลายคนพยายามข้ามมัน แต่ส่วนใหญ่ไม่รอดตั้งแต่วันแรก ความว่างเปล่าทำให้มันน่าหลงใหลและอันตราย มันดูเหมือนสวรรค์ที่รอใครสักคนมาครอบครอง แต่แท้จริงแล้วมันคือกับดักแห่งความตาย มันคือดินแดนต้องห้ามที่ละทิ้งโลกใบนี้ไปแล้ว และดินแดนลึกลับแห่งนี้มันถูกเรียกว่าเบียร์ตาวิน มันตั้งอยู่บนชายแดนอียิปต์และซูดาน